โหก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยนี่เราอยู่มานานขนาดนี้แล้วเหรอจนเป็นตำนานเชียวนะเนี่ย <laughs> ก็ดีใจมากๆค่ะ อย่างที่บอกบนเวทีนะคะว่าอาชีพนักแสดงถ้าเกิดว่าเราไม่มีแรงสนับสนุนกำลังใจจากทุกคนแอนเชื่อว่าแอนคงไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้ค่ะ
เรียกว่านะตอนนี้หลาย ๆ คนก็ยึดพี่แอนเป็นไอดอลในการวางตัวในวงการบันเทิงด้วย พี่แอนอยากจะบอกอะไรกับน้อง ๆ รุ่นใหม่บ้างคะ
คือแอนมองว่าจริงๆทุกอย่างอะค่ะทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่นะคะก็มีทั้งคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่หรือว่าแบบคนในยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างก็ต้องปรับตัวเข้าหากันแอนก็พูดกับตัวเองอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆรุ่นใหม่นักแสดงมืออาชีพรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยเก่งๆกันเราก็เหมือนแบบได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ก็อยากจะขอบคุณ น้องๆนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้อม ของแอนสิเรียมก็เป็นกำลังใจให้แอนอย่างเหนียวแน่นมาตลอดเป็นเป็นแรงเป็นกำลังใจให้แอนได้แบบว่าตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วก็ไปทำงานอย่างมีความสุขเพราะว่าแอนก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขด้วยกันค่ะ